กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha ถ้ารถเราเท่สยากยิ่งแต่งทำยังไงก็ยิ่งเท่เข้าไปอีก ประโยคนี้ใช่เลยค่ะ Yamaha เลยอยากเชิญชวนให้ทุกท่าน แชร์ภาพอยากอัพลุคแต่ง Yamaha MT-15 ให้เป็นสายไหน ภาพและเหตุผลไหน โดนใจกรรมการ รับไปเลยทันที เสื้อ MT Series Dark Side of Japan จำนวน 3 รางวัล กติกาง่ายๆ คุณผู้ชมสามารถคลิกเข้าไปที่เพจ Yamaha Society แล้วกดไลค์เพจ พร้อมแชร์โพสต์กิจกรรม Yamaha Society เป็นสาธารณะ โพสต์รูปพร้อมเหตุผล ใต้คอมเมนต์ว่าอยากอัพลุค Yamaha MT-15 ให้เป็นสายไหน 1 ท่านสามารถส่งคำตอบได้ 1 ครั้งเท่านั้นนะคะสำหรับผู้ร่วมสนุก 3 ท่าน ที่ส่งภาพไอเดียรถแต่งที่ทำให้คุณอยากเป็นเจ้าของ Yamaha MT-15 มากที่สุดนั้น โดยภาพนั้นจะต้องมียอดกดไลค์ถูกใจ เยอะที่สุดขอเพียงแค่ 3 ลำดับแรก และคุณผู้ชมปฏิบัติได้ถูกต้องครบถ้วนตามกติกา อย่ารอช้ารับไปเลย เสื้อเชิ้ต MT Series Dark Side of Japan คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 28 พฤศจิกายน 2567 เท่านั้น จะทำการประกาศผลในวันรุ่งขึ้น 29 พฤศจิกายน 2567 ใครเป็นสายแต่งอยากโชว์ เข้าไปที่เพจ Yamaha Society ไม่ผิดหวังสำหรับผู้ที่ขี่รถ Yamaha MT-15 แชร์ภาพว่าอยากอัพลุคแต่ง MT-15 ให้เป็นสายไหนพร้อมเหตุผล ถ้าภาพและเหตุผล โดนใจกรรมการ รางวัลเสื้อ MT Series Dark Side of Japan จะเป็นของท่าน ถ้ายอดกดไลค์สูงสุดถึง 3 ลำดับแรก แล้วเจอกันค่ะ เรามาทำความรู้จักกับ New Yamaha MT-15 เป็นรุ่นที่สามารถปลุกอะดรีนาลีน สาวก Naked Sport New Yamaha MT-15 ให้ feeling ในการขับขี่ที่สนุกเติมเต็มความเร้าใจด้วยแรงบิดจากเครื่องยนต์ 155 ซีซี สูบเดียว 4 วาล์ว เกียร์สปอร์ต 6 สปีด จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง ด้วยระบบหัวฉีดอัจฉริยะ ระบายความร้อนด้วยน้ำ พร้อมระบบวาล์วแปรผันอัจฉริยะ VVA ที่ให้อัตราเร่งได้อย่างดีเยี่ยม พร้อมตอบสนองต่อการบิดคันเร่งได้อย่างทันใจ อีกทั้งยังมาพร้อมด้วยระบบ Assist and Slipper Clutch ซึ่งเป็นระบบคลัตช์ช่วยลดแรงกระแทกจากล้อหลังขณะลดเกียร์ ให้ความเร้าใจที่มาพร้อมความมั่นใจในทุกจังหวะการขับขี่สำหรับ New Yamaha MT-15 นั้นยังคงโดดเด่นด้วยเอกลักษณ์แห่งสายซ่าตัวจริง ตามสไตล์ MT Series ด้วยฟีเจอร์ล้ำสมัยไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Monofocus LED สว่างชัดในการขับขี่ หน้าปัด Navigator LCD แบบมีสไตล์ด้วย Multi Function พร้อมตัวเลขบอกตำแหน่งเกียร์ ระบบไฟเตือนเปลี่ยนเกียร์ นอกจากนี้ New Yamaha MT-15 ยังให้feeling ในการขับขี่แบบ Naked Sport เต็มอารมณ์ ด้วย Telescopic Upside Down ระบบกันสะเทือนหน้าแบบโช้คอัพหัวกลับที่ช่วยดูดซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี ควบคุมตัวรถได้อย่างมั่นใจ พร้อมด้วยระบบกันสะเทือนหลัง สวิงอาร์มอลูมิเนียมแบบ die-cast และแบบ monocoque ร่วมกับกระเดื่องซับแรง เป็นการเพิ่มสมรรถนะการทรงตัวที่ดียิ่งขึ้นสำหรับ New Yamaha MT-15 Bronze of Darkness เติมเต็มสีสันสุดเร้าใจด้วย 3 เฉดสีใหม่ อาทิ สีเทา สีน้ำเงิน สีดำ โดยสีของหน้ากากครอบไฟหน้า ล้อแม็กและลายกราฟิก จะดีไซน์ให้เป็นสีเดียวกันสำหรับ New Yamaha MT-15 Bronze of Darkness ยังให้ความมั่นใจในคุณภาพ ด้วยการรับประกัน 5 ปีหรือ 50,000 กิโล ซึ่งไม่มีแบรนด์ไหนทำมาก่อนนอกจากแบรนด์ Yamaha วางจำหน่ายแล้วในราคากลาง 101,000 บาท คุณผู้ชมสามารถไปพบ New Yamaha MT-15 Bronze of Darkness ได้แล้วที่ร้านผู้จัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Yamaha ทั่วประเทศ หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Yamaha Call Center 022639999 และคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารทางออนไลน์ได้ที่ www.yamaha-motor.co .th และคุณผู้ชมยังสามารถอัปเดตความเคลื่อนไหวของ Yamaha ได้ทาง Facebook Yamaha Society Thailand ส่วนช่วงที่ 3 ของรายการนั้นจะเป็นความรู้ข่าวสารทางด้านวงการรถจักรยานยนต์ของ Yamaha จะเป็นรุ่นไหนนั้น พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ